กราบสวัสดีครับ บรรยากาศเจ๊าๆ อำเภอเวียงเชียงรุ้งครับผม วันนี้จะมาเยียะกับข้าวครับผม เมนูหยังครับ ว่ากั๋นแหมกำเนาะ เอาละ ดังฟงดังไฟก่อนครับ บรรยากาศยังคึขนาดครับผม ผ่อลอ อันนี้ก็จะเป๋นฮ้านเปืองพ่องครับ ฮ้านนี่นะ เปืองข้าวเปืองน้ำ <laughs> บรรยากาศมันได้ครับผม ถ้ามีเขียงไง ถ้าจะบ่พลาดเนาะ เมนูนี่นะ มีเขียงนี่ถ้าจะเป๋นลาบผักกาดส้ม <laughs> โอ้ บรรยากาศครับผม ตังหลังนี่ก็จะเป๋นกระท่อมครับ นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบครับผม บรรยากาศบ้านไร่ป๋ายนาครับผม เดี๋ยวมาเยียะกับข้าวกั๋นเลยครับ เดี๋ยวผมปาไปผ่อบรรยากาศนะครับผม เอาละ เมนูหนึ่งอย่างครับผม นกก้นปูดครับผม โอ้ ปะนกก้นปูดตั๋วยังใหญ่ครับ ถ้าจะแก๋งใส่แคบหมู แอ่นแก๋งใส่จิ๊นแห้งเนาะ อ้าว เจอแล้วครับ เมนูนี่ นกก้นปูด นกก้นปูด สามจั้นเกิ่งครับผม อันนี้เฮาอยู่จั้นสองครับ เดี๋ยวจะปาขึ้นไปจั้นสามครับ โอ้ย อ้าว ขึ้นไปจั้นสามเลยครับผม เอ้า บรรยากาศยามเจ๊าครับ อันนี้ถ้าจะเป๋นสวนมันครับ ถ้าจะเอาข้าวโพดมาลงครับผม นี่บรรยากาศเจ๊าๆ ครับ อยู่ติดดอยเลย ครับ ดอยนี่เปิ้นฮ้องว่าดอยพระบาทนะครับผม ดอยพระบาท อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงรายครับ ลายปุ้นก็จะเป๋นพระธาตุศรีสักบรรพตครับผม ตี้ไปจิเตียนกู้เตื้อนะครับเนาะ